พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง ขอนนี่เต็มขอนเลยค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ ด้านนี้ก็แม่นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ลูกหล้าเมืองอุบลเนาะ ก็พามาเลาะป่านะคะ สิพาไปหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้หิมะก็ละลายเบิดแล้วเนาะ ละลายเบิดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเห็ดเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดแข็งโป๊กเลยนะ ตอนนี้สามารถเก็บได้แล้วนะคะ มื้อนี้ลูกหล้าเมืองอุบลสิพามาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ สิพามาเก็บเห็ด หน้านี้มันสิมีแค่เห็ดหูหนูนะคะ ที่ตอนนี้หลายเนาะ กะเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูตอแรกที่ลูกหล้าเมืองอุบลพ้อเนาะค่ะเนาะ อย่างเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ อย่างเยอะเลยเนาะ เฮามาเก็บกันเลยนะคะนะ นี่ลูกหล้าเมืองอุบลก็เอาถุงมานำเนาะค่ะเนาะ เป็นถุงน้อยๆ เนาะ เป็นถุงผ้าเล็กๆ นะคะ สิเอามาใส่เห็ดโดยเฉพาะ อันนี้เขาเจ้าเซาแข็งเลยนะคะ ก็สิเป็นนิ่มเนาะ ก้อนบักใหญ่เลยค่ะ ก้อนนี้ ดอกกำลังงามนะคะ ดอกอุตุอิติเนาะ เดี๋ยวสิพามาเก็บฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้แบบดอกอุตุอิติเลยค่ะ งามๆ เลยเนาะ อึบ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกใหญ่แฮงเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย เสียดายค่ะ เสียดาย อันนี้สิเอาไว้ให้เขาใหญ่อีกนะคะ อีกล็อตหนึ่งเนาะ อันนี้ตอเดียวนะคะ ตอเดียวได้หลายแฮงเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ดอกมันเริ่มจะไม่สวยแล้วเนาะ ก็เอาแค่ดอกใหญ่ก็พอค่ะ เบิ่งอันนี้พี่น้องจ้ะ นั่งหลีอยู่ในคัก อ้อ อุ้ย อุ้ย ตกเลยนะคะ แบบแอบอยู่ในหลืบนะคะ แอบอยู่ในหลืบ ยังงามนะคะ แต่ยังมีอีกอยู่นะคะ มุมนี้ก็ออกค่ะ ออกขึ้นมาเรื่อยๆ ทั่วต้นเลยค่ะ เขาก็สิเริ่มแก่แน่แล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แต่ว่าม่วนนี่ เสียดายแฮงค่ะ แห้งเนาะ แห้งไปเลยนะคะ ก็เอาแต่ตัวมันเป็นแนวนี้เนาะค่ะเนาะ ม่วนมันแห้งเขาก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียดายนะคะ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง ขอนนี่ เต็มขอนเลยค่ะ ด้านนี้ก็มีนะคะ ด้านนี้ก็แม่นเนาะ โอ้ย อันนี้สิเปื่อยแล้วค่ะ เสียดายมัน โอ้ย ฝั่งนี้แห้งเบิดแล้วค่ะ เอาแต่ดอกมันงามเนาะ พุ้น อันนี้ก็มีนะคะนะ แต่ว่าตัวนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วคือกันนะคะ อันนี้ก็พ้ออีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่ตัวนี้มันสิแห้งแล้วนะคะ สิแห้งแล้ว แต่ก็สิเอาเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย นี่เปื่อยไปแล้วค่ะ นี่บ่ทันเปื่อยนะ เอาอันบ่ทันเปื่อยนะคะ ต้นนี้ก็ได้กำหนึ่งค่ะ